สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบแปดจุดห้าหนึ่ง จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดหกสาม จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ วัสดุก่อสร้าง อสังหาริมทรัพย์ การเงิน อาหาร ธนาคาร และก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมี โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ Home Pro ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากการที่ผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ายอดขาย และก็มาร์จิ้นในปีนี้ที่คาดว่าน่าจะดีขึ้นจากปีก่อนหน้า ทางด้านของ TOA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ายอดขายในปี หกหก นี้คาดว่าจะเติบโตได้กว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ทางด้านของ คอมเซเว่น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้าในปี หกหก นี้คาดว่ารายได้นั้นจะเติบโตต่อเนื่องกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า นอกจากนี้ก็ยังมีการแตกลายธุรกิจร้านอาหารสัตว์เลี้ยงซึ่งก็เป็นธุรกิจใหม่อีกด้วย ทางด้านของ ที เอฟ จี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการรายงานผลประกอบการของปี หกห้า นั้นปรากฏว่ากำไรสุทธินั้นขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่โดยเพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของ เอ พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าแผนในปีนี้มีการเตรียมที่จะเปิดอีก ห้าสิบแปด โครงการใหม่ คิดเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ทางด้านของ Triple I ราคาหุ้นบวกขึ้นมาแรง สิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้จะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง โดยได้แรงหนุนมาจากธุรกิจ Air Freight เป็นหลัก ทางด้านของ ซี เค พี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์แนวโน้มผลการดำเนินงานในปีนี้ว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเมื่อเทียบกับปีก่อน ทางด้านของ เอ็น แคป ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าในปีนี้เตรียมที่จะขยายพอร์ตสินเชื่อ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ ที ซี เอ็ม ซี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แป เก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ผลประกอบการของปี หกห้า นั้นปรากฏว่าพลิกกลับมามีกำไรได้ ซึ่งก็ได้รับอานิสงส์มาจากการท่องเที่ยว แล้วก็ธุรกิจโรงแรมที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ซึ่งซึ่งก็ช่วยหนุนออเดอร์ที่เกี่ยวกับพรมให้มีการเพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของโมชิราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ายอดขายในปีนี้ว่าจะเติบโตได้เป็นตัวเลขสองหลักเลยทีเดียว ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอส ที เอ ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้นั้น ราคาหุ้นปรับขึ้นมาแรงเกินไป นอกจากนี้ก็ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของความกดดันจากประเด็นข่าวที่รัฐบาลจีนนั้นมีการตั้งเป้า จี ดี พี ในปีนี้ออกมาต่ำกว่าของปีที่แล้ว ซึ่งก็มีความกังวลว่าอาจจะไปกระทบต่อเรื่องของอุปสงค์ก็เป็นได้ ทางด้านของ ที เอ็น อาร์ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นเรื่องของการถูก Sell on Fact กันออกมา หลังจากที่รายงานผลประกอบการของปี หกห้า นั้นปรากฏว่าพลิกมามีกำไรได้ ซึ่งก็เป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่อีกด้วย แล้วก็คาดว่าไตรมาสหนึ่งปี หกหก นี้ผลประกอบการจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของอามานะ ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ โดยวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ ยี่สิบ สตางค์ ส่วนทางด้านของ บิส ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยวันนี้ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่หุ้นละ ยี่สิบ สตางค์ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ